สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำแกงเขียวหวานนะคะที่ทำจากโลโบนะคะเป็นของโลโบเองเลยนะคะเราจะมาดูกันว่ามันน่าอร่อยเท่ากับที่เราตำเองหรือเปล่านะคะแบบนี้เลยนะคะเราจะใส่2ซองค่ะแล้วก็กะทิเรานะคะตั้งไฟให้เดือดก่อนค่ะ หลังจากที่กะทิเริ่มร้อนนะคะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลย ซองหนึ่งก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะประมาณ2ช้อนนะคะ คนพริกแกงให้เข้ากับกะทิค่ะ รอให้กะทิแตกมันนะคะ หลังจากกะทิแตกมันแล้วนะคะเราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ รอให้ไก่สุกนะคะ หลังจากที่ไก่สุกนะคะเราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปเลย1ถ้วยตวงนะคะ ที่เราเติมน้ำเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องให้กะทิข้นจนเกินไปนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ รอให้มะเขือสุกค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่พริกชี้ฟ้าตามความชอบความเผ็ดไปได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลนะคะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้แกงเขียวหวานของเราแล้วค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ ก็น่ากินแบบนี้เลยนะคะ แกงเขียวหวานของโลโบนะคะ